คนเดินทางอัลมัง Guten Morgen. Hallo everywhere. Bonjour. 你好好不好今天你好吗好东东吗หอยหอยหอย
Oh, schiet toch eens op, man.
Schiet maar op. Ik aan <laughs> video.
Jaren.
Schiet op, schiet op. Bijna Autobahn. Langzaam rijden.
Ja, heel langzaam. Ah, natuurlijk, remmen.
Erg langzaam rijden. Wel zien.
Kom, lui zwijn, geef eens gas, man.
Hun denken, hun denken wij foto maken nou verwachting. Ik ga, ik ga doen deze film weg van hun. Zien hun ga denken ik film van hem rijden, kijken.
Ach, interesseert jou dat ook.
เมื่อไรนะจะร่ำจะรวยกับเขา ทำแต่งาน เฮ็ดแต่งาน ตื่นขึ้นมา ก็ไปทำงาน ชีวิตมีแต่งาน ไม่มีวันพักผ่อน ไผว่าบ่มีวันพักผ่อนก็มีอยู่ดอก พรุ่งนี้ก็ได้โหนรถไฟอีกหนึ่งวันค่ะ คุณสามีลางานอีกแล้ว ธรรมดาข่อยก็ลาล่ะ ข่อยก็ลาไว้วันพฤหัส ข่อยลืมว่าสำบายดี สำบายดีท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคน ขณะนี้เราก็ตื่นแต่เช้านะคะ ตอนนี้ก็หกโมงกว่า ก็ไปทำงานตามเคยค่ะ ขึ้นทางด่วนมาแล้ว เราก็จะใช้เวลาประมาณสิบ สิบแปดนาทีถึงที่ทำงาน ทางด่วน แต่ว่ารถคันเมื่อกี้ มันเห็นข่อยถ่ายรูปมันอยากกวน กวนโอ้อันนะ ขับช้าช้า ขับแล้วก็เบรก ขับแล้วก็เบรก ก็เลยหันกล้องหนี เขาก็สิคิดว่าเฮาไปถ่ายเขาน่ะเราก็บ่ได้ไปถ่ายไผเด้ข้อยก็ถ่ายของข้อยเนาะ กาบกาบกาบจักกระดุยจักกระดุยจักกระดุยเบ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 จักกระดุยจักกระดุยจักกระดุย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  ตื่นแต่เช้าคนบ้านเดียวกัน คนบ้านเดียวกัน เดินมาปากซอย เป็ด อะไรนะเป็ด กับกาบ เป็ดแหบ เป็ดอยู่บนหลังโอ่งแหบคน กาบกาบภาษาคน
Als je
สมัยนี้มันเปลี่ยนไป คนใช้ชอบพูดภาษาแสลง ยะ โซ โซแมนสันปราเทนเอาละมาเวจีลา นามาแมนซุน แมนสันนามา ฮือยะอืม yeah so so mensen praten ไม่ใช่แต่ฝรั่ง คนไทยออก คนไทยออกบาทนโซ เป็ดกับกาบอยู่บนหลังโอ่ง ทุกคนก็ใช้ภาษาแสลง อืม อ๋อ
Nou.
อ๋อ อื
Ja.
ม โซ ดิดนามา นามา มันคือนามา
Dat is niet best.
เอ็กเบนนามา โซ โอ โอ ยา ยา กับกาบเป็ดแหบคน อยู่บนปากโอ่งเสือโคร่งกินลูกชิ้น คนบ้านเดียวกัน ยืนโบกรถอยู่หน้าปากซอย พวกเราก็เห็นกันพวกเราก็แอนแอน อา
Oké, nou
อีอา
Ja, zeven uur 's morgens.
อย่ามาเรื่อยๆ Ik ben altijd papegaai morning
Terwijl rustig, rustig wakker worden.
morning นะคะสวัสดีตอนเช้าค่ะ ขนาดเราตื่นเราก็เป็นนกขุนแก้วนกขุนทอง พี่ฝรั่งบอกว่ายามมื้อเช้าเด้นี่หัวแต่ หัวแต่เจ็ดโมงเช้าสิหกโมงเช้าเจ้าตื่นขึ้นมาเจ้าคือ เว้ารถเอาข้อยร้องเพลงอะเนาะ <laughs> เพลงของข้อยมันเป็นเพลงภาษาแสลงเนาะ เพราะว่าสังคมทุกวันนี้มันเปลี่ยนไป คนก็จะชอบพูดภาษาแสลง อ๋อ โซ เอ็กโอ อากาศดีดีค่ะ ฝนบ่ตก แต่พรุ่งนี้ค่อยจะได้ปั่นจักรยาน วนรถไฟไปตั้งแต่ตีห้า ปั่นไปเอาจักรยานของเราจอดทิ้งไว้ แล้วก็ปั่นต่อ สิบห้านาทีนึงดอกก็บ่ได้ ก็พอปั่นอยู่บ่เป็นหยังดอก ที่แรกลาไว้วันพฤหัส มีนัดกับหมอฟัน แต่ว่าหมอฟันโทรมาบอกว่าให้เลื่อนนัด เลื่อนเป็นวันศุกร์ ข้อยก็เลยกลายเป็นเปลี่ยนวัน โอเค ข้อยว่า เปลี่ยนมื้อ เลื่อนเป็นวันศุกร์ แล้วก็วันพฤหัสก็เลยไปทำงานคือเก่า My family ไก You really have seen my family สัก อันนั้นก็ต้นข้าวโพดเห็นบ่งามข้าวโพดงามงาม สูงเจินเพิ่น เสียดายที่มันไม่ใช่ข้าวโพดหวานนะเป็นข้าวโพดหวานเอ้ยสุดยอดเลย สุดยอดแต่ที่นี่เขาปลูกให้งัว ข้าวโพดให้งัว คนปากโอ่ง ยืนอยู่ปากโอ่ง <laughs> ข้อยก็กลับขึ้นมาเพลงของข้อยคือเก่า เฮ้ยเนาะนัดกับหมอฟันไว้ นัดทั้งเบิดเท่าใดแปดเที่ย แปดครั้ง นัดก็แค่ เที่ยละสิบห้านาทียี่สิบนาทีจั่งซี้นะแต่ว่าเราเราต้อง เสียเงินแปดแสน เกือบแสน แต่ว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวสิถามประกันเบิ่งประกันเขาสิออกช่วยเราบ่ เพราะว่าเราก็จ่ายประกันสุขภาพไปทุกเดือน เขาแบบสิให้เราสำรองจ่ายก่อนออกสำรองจ่ายก่อนเราจั่งค่อยไป ไปเอาเอาเงินนำประกัน ก็ทำเรื่องของ ขอเงินนำประกันคืนจั่งซี้นะ คนละครึ่งจั่งใดนี่ เราได้จ่ายจัก ห้าหมื่นก็ไค นอกนั้นก็ ประกันจ่ายคืน แล้วลองถาม ลองถามหมอเบิ่ง ถามแล้ว อาทิตย์แล้วนั่นก็ถาม ถามอาทิตย์ก่อนนั่น เขาว่ามันเบิกคืนได้นะ เขาว่า เพราะว่ามันเป็นเราจ่ายประกันสุขภาพทุกเดือน เพราะว่าอันนี้มันคล้ายๆประกันสุขภาพมันก็ต้องแบบ ต้องช่วยเรานำหั้นนะ ก็เกี่ยวกับร่างกาย เกี่ยวกับความ อิหยัง ความแข็งแรง ความเพื่อสุขภาพ เราบ่ได้แบบว่าเราไปเฮ็ดแบบไปแต่งงามจั่งซี้นะ ไปแต่งความงาม ถ้าเราไปแต่งคำว่าแต่งความงาม หรือว่าจัดฟันจั่งซี้นะ จัดฟันจัดหยังจั่งซี้ อันนี้เราเป็นความต้องการของเรา แต่ว่าอันนี้มันเป็นความจำเป็น จำเป็น เพราะเรามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ เขาก็เลยว่ามันคุ้มครองอยู่ ประกันสุขภาพคุ้มครอง ก็จั่งค่อยไปขอคืนเขาบอก ก็สิทำเรื่องจ่ายจ่ายล่ะ จักสิจ่ายแบบใด ข้อยก็จ่าย ถ้าเขามีบิลมาข้อยก็จ่ายเป็นเงินสดไปเนาะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบเหมาจ่าย เหมาจ่าย แปดแสน สองพัน สองพันกว่ายูโร ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วค่ะ คือเก่าล่ะตามเคย เว้าหลายบ่ได้ คนข้างข้างเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันตื่นอยู่ สแตนเลส ข้อยอยากได้หม้อหน่วยใหญ่ใหญ่ หน่วย หม้อหน่วยแบบ ใบห้าสิบห้า ใบห้าสิบจั่งซี้นะ ใบใหญ่ใหญ่ เวลาทำกับข้าวทำทีเดียวเยอะเยอะอะนะ บางเที่ยได้มีได้จัดงานหลอกงานเลี้ยง ถ้าเรามีงานเลี้ยงงานอะไรนะ เรามีหม้อหน่วยใหญ่ใหญ่ จักสี่ซาห้าใบ ทำครั้งเดียวทำเยอะเยอะจั่งซี้นะ ก็มีอยู่ดอก ข้อยก็ซื้อไว้อยู่ ประมาณเบอร์สี่สิบนี่ล่ะ สี่สิบหรือสี่สิบห้านี่ล่ะบ่แน่ใจ ข้อยซื้อไว้ แต่ว่าข้อยอยากได้เพิ่ม ได้เพิ่มอยากได้ใบใหญ่ๆใบบักห้าสิบขึ้น ห้าสิบลิตรบ่เขาเอิ้นไปรวมแล้วสองสามใบก็ยังดี เวลาทำกับข้าวเราก็สิได้ทำแบบหลายๆทำหลากหลายทำหลายๆหม้อทำทีเดียวเยอะๆไว้จัดงานเลี้ยงหั้นนะ บ๊ายบายนะคะฮอดที่ทำงานแล้วดุยดุยสำบายดี คือบ่ปิดล่ะ